Hello everyone, welcome to English class. สวัสดีครับนักเรียน ยินดีต้อนรับสู่วิชาภาษาอังกฤษ Today we are going to review about comparative adjective. วันนี้นะครับเราจะมาทบทวนเรื่อง comparative adjective กัน หรือว่าคำคุณศัพท์ขั้นกว่านั่นเอง คุณครูเนี่ยยังไม่ได้อธิบายให้นักเรียนไปเลยนะครับว่า comparative adjective เนี่ยมีรายละเอียดยังไงบ้างนะครับ เอาละครับเรามาดูกันเลยนะครับนักเรียน เขาบอกว่าการพูดเปรียบเทียบนะครับ หรือว่า comparisons การพูดเปรียบเทียบในภาษาอังกฤษนะครับจำเป็นจะต้องเปลี่ยนคำคุณศัพท์นะครับ หรือว่า adjective เนี่ยให้อยู่ในรูปขั้นกว่า ซึ่งจะมีวิธีการดังต่อไปนี้นะครับ วิธีที่หนึ่งเลยนะครับ วิธีที่หนึ่งคือการเอาคำนะครับคำศัพท์เนี่ยมาเติมท้ายด้วย er แล้วก็ตามด้วยคำว่า than นะครับ แล้วก็วิธีที่สองคือใส่ more แล้วก็ตามด้วยคำศัพท์ adjective แล้วก็ตามด้วย than แล้วก็วิธีที่สามเนี่ยก็คือ irregular form ก็คือ irregular form ก็คือการที่คำศัพท์คำนั้นเนี่ยเปลี่ยนรูปไปเลยนะครับ แต่วันนี้เนี่ยคุณครูจะมานะครับอธิบายเกี่ยวกับวิธีที่หนึ่งก่อน วิธีที่หนึ่งก็คือการที่เรามีคำศัพท์ แล้วก็เราเอาคำศัพท์คำนั้นเนี่ยมาเติมด้วย er แล้วก็ตามด้วย than ข้างหลังนะครับ เขาบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยมักใช้กับคำคุณศัพท์ที่มีความยาว หนึ่งถึงสอง พยางค์ เช่นคำว่า big กลายเป็น bigger than อ่า เห็นไหมเติม er ลงไปนะครับ นักเรียนเติม er ลงไป แล้วก็มี than ไว้ข้างหลังด้วยนะครับ แปลว่าใหญ่กว่าแล้ว ปกติ big แปลว่าใหญ่แล้วใช่ไหมนักเรียน แต่ว่าพอมันกลายเป็น bigger than แปลว่าใหญ่กว่า เอาไว้ใช้ในประโยคเปรียบเทียบนะครับ ต่อมา small กลายเป็น smaller than นะครับ มี er อยู่ข้างหลังด้วย smaller than small แปลว่าเล็กนะครับ smaller than แปลว่าเล็กกว่า แล้วก็ calm เป็น calmer than calm แปลว่าใจเย็น calmer than แปลว่าใจเย็นกว่า เติม er ตรงนี้ด้วย แต่ครูลืมนะครับ เปลี่ยนตัวอักษรเป็นสีแดง แล้วเขาบอกว่าวิธีนี้เนี่ย หากคำคุณศัพท์ลงท้ายด้วยตัว y นะครับ ลงท้ายด้วยตัว y จะต้องตัด y ออก แล้วก็เติม ier เข้าไปข้างหลัง ตัด y ออกเปลี่ยน อ่า เอาใส่ i มาแทนที่ตัว y แล้วก็เติม er ลงไป อย่างเช่นคำว่า dirty นะครับ ก็กลายเป็น dirtier than เราก็ต้องอ่านด้วยนะครับ อ่า ti ก็ t แล้วก็ er dirtier than นะครับ dirtier than แปลว่าสกปรก dirty แปลว่าสกปรกนะครับ dirtier than แปลว่าสกปรกกว่า ต่อมา easy ก็จะกลายเป็น easier than แปลว่า easy แปลว่าง่ายแล้ว easier than แปลว่าง่ายกว่านะครับ ทีนี้เดี๋ยวครูจะมีทริคเล็กๆน้อยๆนะครับคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ ตามด้วยสระ แล้วก็จบด้วยพยัญชนะนะครับ หรือว่า ซี วี ซี พยัญชนะ สระ พยัญชนะ ที่คุณครูเคยบอกนักเรียนไปนะครับ เคยสอนตั้งแต่ป .หนึ่ง แล้วบ้างนะครับ บางคำยกตัวอย่างเช่นคำคุณศัพท์คำว่า big อ่าคำว่า big เนี่ยเขาบอกว่าทริคของมันก็คือคำที่ลงท้ายด้วย ซี วี ซี หรือว่า ซี วี ซี เนี่ย เราจะต้องเติมตัวอักษรสุดท้ายไปอีกอีกหนึ่งตัวก่อนที่จะเติม er ด้วย คำนี้ก็จะกลายเป็น big เติมตัว g ไปข้างหลังอีกหนึ่งตัว แล้วก็เติม er นะครับ bigger than อ่า ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวครูจะอธิบายอีกทีถ้าเราได้เปิดเรียน หรือว่าครูจะอาจจะส่งคลิปอะไรที่มีคำศัพท์ที่สะกดด้วยพยัญชนะสระแล้วก็พยัญชนะนะครับ ให้นักเรียนอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้เราก็มาดูตารางคำคุณศัพท์ที่เราจะเจอกันในบทที่สองนี่นะครับช่องแรกเนี่ย ช่องแรกจะเป็นรูปเดิมของมัน แล้วก็ช่องที่สองจะเป็นรูป comparative ที่เราจะเติม er นะครับ แล้วก็ช่องที่สามจะเป็นช่องตัวอย่าง โอเคครับนักเรียนเมื่อกี้ครูขอเลื่อนตารางมาทางด้านขวาอีกนิดนึงนะครับ จะได้เห็นตัวของครูจะได้ไม่บังคำแรกเลยนะครับ ที่เราเจอในบทที่สองก็คือคำว่า clever พอใส่ er ก็อ่านว่า cleverer แปลว่าฉลาดนะครับ clever แปลว่าฉลาด cleverer แปลว่าฉลาดกว่า เอามาเปรียบเทียบดังนี้ครับ ปกติเนี่ย ประโยคบอกเล่าจะเป็นประมาณว่า he is clever แปลว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดนะ he is clever ทีนี้เราต้องการเปรียบเทียบนะครับกับตัวเรา ประโยคก็จะได้ว่า he is cleverer than I. He is cleverer than I. อ่า cleverer ต่อมา friendly กลายเป็น friendlier friendlier แปลว่าเป็นมิตรกว่า friendly แปลว่าเป็นมิตรนะครับ ประโยคบอกเล่าธรรมดาก็ my dog is friendly ก็จะกลายเป็น my dog is friendlier than your dog อ่า เห็นไหมคำคุณศัพท์ก่อน คำคุณศัพท์เนี่ยจะตามหลัง is อยู่แล้ว จะตามหลัง verb to be อยู่แล้ว เสร็จแล้วเราก็ใช้คำว่า than เนี่ย ตามหลังคำคุณศัพท์ที่เปลี่ยนรูปใส่ er อีกทีหนึ่ง แล้วก็ตามด้วยอะไรครับ กรรมของประโยคนะครับ Your dog เราต้องการเปรียบเทียบ เราต้องมีประธานแล้วก็กรรม กรรมก็คือคนที่โดนเปรียบเทียบนั่นเอง ต่อมา funny กลายเป็น funnier funny แปลว่า ตลก This comedy show is funny นะครับ รายการตลกนี้มันตลกจริงๆเลย funny comedy แปลว่าตลกนะครับ พอเราต้องการที่จะเปรียบเทียบก็จะกลายเป็น This comedy show is funnier than that drama show ต้องการที่จะเปรียบเทียบกับรายการโชว์ดราม่าอ่ารายการชีวิตนะครับ ก็ขาดตัวอะไรไปครับนักเรียนตรงนี้ ขาดคำว่า than ไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เติมคำว่า than ไปด้วย อันนี้ครูให้นักเรียนทำเป็นแบบฝึกหัดไปแล้วใช่ไหมครับ This comedy show is funnier than that drama show. ต่อมา kind เป็น kinder ประโยคธรรมดา My cat is kind. Kind แปลว่าใจดีนะครับ เราต้องการที่จะเปรียบเทียบแมวกับสุนัข <coughs> ว่าแมวเนี่ยใจดีกว่าหมานะ อาจจะเป็นจริงสำหรับบางบ้าน หรืออาจจะไม่เป็นจริงสำหรับบางบ้านนะครับ แต่เรามาดูพร้อมกัน My cat is kind เฉยๆ หรือว่า kinder นักเรียน kinder นะครับ เราเปรียบเทียบแล้ว kinder แล้วก็เขียนไป K I N D จบเทอมนี้ไหมครับ ไม่เติม er ด้วยอ่า My cat is kinder แล้วก็ than my dog ต่อมา naughty naughty แปลว่าซุกซน naughtier แปลว่าซุกซนกว่านะครับ ประโยคบอกเล่าธรรมดาเนี่ยเขาบอกว่า my brother is naughty น้องชายของฉันเนี่ยซุกซนมากเลย เราต้องการที่จะเปรียบเทียบน้องชายกับพี่สาวของฉันนะครับ เราก็จะได้ประโยคว่า my brother is naughtier than my sister คำนี้เราก็ใส่คำว่า naughtier ลงไป ประมาณนี้นะครับ หน้าต่อไป อ่าสำหรับหน้านี้นะครับก็จะมีคำว่า shine shy แปลว่า อาย ก็จะกลายเป็นว่า shyer คำนี้จะไม่เปลี่ยน y เป็น i นะครับ shyer shyer แปลว่า อายกว่า ขี้อายกว่านะครับ ประโยคบอกเล่า ก็จะบอกว่า my uncle is shy นะครับ แปลว่า ลุงของฉันเนี่ยขี้อายมากเลย เราจะบอกว่าลุงของเราเนี่ยขี้อายมากกว่าป้าของเรา มาดูกันครับนักเรียน My uncle is shyer than my ป้า aunt อ่า ลุงของเราเนี่ยขี้อายมากกว่าป้ามากเลยนะครับ My uncle is shyer than my aunt ต่อมา sporty sporty แปลว่าชอบกีฬานะครับ sportier แปลว่าชอบกีฬามากกว่านะครับ มาดูกัน My cousin is sporty ลูกพี่ลูกน้องของฉันเนี่ยชอบกีฬามากๆเลย เป็นคนที่ชอบกีฬามากๆนะครับ ต้องการบอกว่าลูกพี่ลูกน้องของเราเนี่ยชอบกีฬามากกว่าเรา ก็เป็น My cousin is sportier than I. My cousin is sportier than I แปลว่าลูกพี่ลูกน้องของฉันเนี่ยชอบกีฬามากกว่าตัวฉันนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับ comparative adjective วิธีที่ หนึ่ง วันนี้ก็คือการที่เราใช้ adjective เติม er แล้วก็ตามด้วย than ในการใช้เปรียบเทียบในการใช้ในการเขียนประโยคที่เปรียบเทียบนะครับสำหรับวันนี้วิชาภาษาอังกฤษก็มีเพียงเท่านี้ครับ That is all for today. See you later. Goodbye.